เป็นตอนที่ผมคุยกับเครกนั่นเองทำให้ผมเริ่มตื่นเต้นขึ้นมาว่าบทภาพยนตร์ดัดแปลงจะออกมาเป็นยังไง
เมื่อไหร่ เราขอให้นิโคล ปาร์เกอร์เล่นบทที่ท้าทายมากๆครับ เราจะต้องตกหลุมรักเธอ และเธอก็จะต้องเป็นบุคคลที่มีเอกลักษณ์แตกต่างจากคนที่โจจะพบในตอนหลังแบบสุดขั้วเป็นตัวแทนของเอลลี่น้อย สิ่งสำคัญคือเราจะต้องนำเสนอซาร่าต่อผู้ชมในแบบที่เราจะติดตามไปตลอดจนจบซีรีส์ได้ เธอเกือบจะเป็นตัวละครสำคัญ จนกระทั่งหายนะเกิดขึ้น เป็นสิ่งที่นิโคล ปาร์เกอร์และเปโตร ปาสคาลเล่นออกมาได้งดงาม
นิโคล ปาร์เกอร์เป็นลูกสาวคนแรกซาร่าของผม ผมมีชีวิตอยู่เพื่อเธอคนเดียว ถ้าไม่มีเธอผมก็ไม่มีเป้าหมาย
เขาเก่งมากไม่อาจขอพ่อในจอที่ดีกว่านี้แล้ว หลายครั้งหลายหนเวลาแสดงเรามักจะไม่เห็นอย่างตอนอ่านบทหรือสิ่งที่ผู้ชมเห็นดังนั้นหลายครั้งเราจะต้องจินตนาการขึ้นในหัว ซึ่งในแง่หนึ่งมันก็เจ๋งมากๆ เพราะเราสามารถสร้างเรื่องราวขึ้นในหัวเสร็จแล้วก็แสดงตามนั้น อีกแง่หนึ่งคือเวลาคุณเห็นใครสักคนตาย แต่คุณต้องจ้องไปที่หญ้าสักผืนและแบบว่า <gasps> ความสุดยอดของฟอร์ดแมคคลาวคือคุณสามารถดื่มด่ำไปกับมัน เพราะมันอยู่ตรงหน้าคุณแล้ว อย่างหลาย ๆ ครั้งที่ฉันต้องกลัว ฉันรู้สึกกลัวออกมาจริง ๆ พ่อคะ
โอ้เวน
และฉันก็จำได้ว่าแบบคุณพระช่วย
เราไม่ได้ป่วย
นี่คือจุดเริ่มต้นของมัน มันเริ่มด้วยโศกนาฏกรรม
ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่จะกำหนดทิศทางตัวละครจนจบซีรีส์ไปตลอดชีวิตเขา มันจะเป็นจุดที่กำหนดตัวตนของโจ
ความรักแบบนั้นความรักที่ไร้เงื่อนไขนั้นงดงาม แต่มันก็น่ากลัวมากด้วยพร้อมๆกัน
เราไม่ได้ซ้อมกันเยอะค่ะ เพราะว่าพวกเราอยากจะรักษาอารมณ์และทุกอย่างเอาไว้ตอนนั้น ความรู้สึกที่ฉันมีหลังจากเทคแรก คืออะดรีนาลิน
อารมณ์ที่เกิดขึ้นนั้นแตกสลายมาก แล้วก็ยับเยิน การที่เธอตายนั้นไม่สวยงาม มันไม่ควรจะสวยงาม การตายของเธอคือจุดเปลี่ยนของเรื่องราวทั้งหมด
ฉันชื่อว่ามาลีน ฉันเป็นผู้นำกลุ่มไฟฟรายในบอสตัน QC ฉันได้พบมาลีนครั้งแรกเกือบเมื่อประมาณ 10 ปีก่อนในปี 2012 ตอนนั้นเป็นออดิชั่นวิดีโอเกมค่ะ ส่วนในแง่ของซีรีส์ HBO ฉันจำไม่ได้เลยว่าเคยได้ยินเกี่ยวกับมันไหม แต่พอได้ยินฉันก็แบบว่า <laughs> คุณแม่อยากได้ <laughs> แล้วฉันคิดว่าพวกเขาจะเลือกฉันไหม ไม่ ไม่เลยค่ะ มีคนที่สร้างเกมนี้นับร้อยคนทำให้คุณดูเหมือนมาลีนทำให้คุณดูเหมือนตัวละคร และทำให้กลายเป็นงานชิ้นโบแดง แต่การไปอยู่หน้ากล้องนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งเนรมิตเธอด้วยรูปร่างของฉันเอง และฉันก็มีเทคนิคส่วนตัวสองสามอย่าง จนในที่สุดก็เริ่มโตเป็นเธอ ฉันเริ่มกลายเป็นเธอทีละนิด แล้วฉันก็หลงไหลและรักเธออย่างสุดซึ้ง
ในฐานะนักเขียนเราจะต้องเขียนฉากที่คนคนหนึ่งพยายามจะหลีกเลี่ยงชะตาที่หนักหนากว่าความตาย สำหรับโจคือการสูญเสียลูกสาวอีกครั้ง และครั้งนี้เขาอาจจะไม่รอดก็ได้ เราจึงต้องสร้างสถานการณ์ให้กับเขาอยู่กับเด็กผู้หญิงคนนี้ และเขาพยายามจะปฏิเสธทันที
เธอจะต้องทำเดี๋ยวนี้
ฉันไม่ไปกับพวกเขา
เราไม่มีเวลาแล้ว
โจกำลังแหลกสลาย แล้วก็ได้พบเจอกับเด็กคนนี้
เอลลี่ไม่ชอบโจเท่าไหร่ตอนที่พบกันแรกๆ บทของการพบครั้งแรกไม่ทำให้พวกเขาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน แต่ฉันคิดว่ามันเป็นเพราะพวกเขามีนิสัยคล้ายคลึงกัน พวกเขาขัดแย้งและไม่รู้ว่าตัวเองคล้ายกันแค่ไหน ไอ้เชี่ย
ในช่วงสุดท้ายของซีรีส์ตอนนี้ โจลืมไปว่าเด็กผู้หญิงที่ยืนอยู่ข้างหลังเขาไม่ใช่ลูกสาวของเขา สัญชาตญาณเข้าครอบงำเขาทำได้แค่ลงมือ
มีบางอย่างเข้าครอบงำเขาในแบบเดียวกับที่คอร์ดิเซปส์ทำเพียงแต่ว่าของเขาทำไปเพราะความรัก
ช่วงเวลาที่น่าทึ่งที่สุดตอนนั้นก็คือตอนที่เอลลี่ได้เห็นเขา ซ้อมผู้ชายคนนั้นจนตายแล้วเธอก็ตื่นขึ้น ก่อนหน้านี้ของตอนที่ซาร่าเห็นเขาฆ่าหญิงแก่ที่ติดเชื้อซึ่งจำเป็นต้องฆ่า
พ่อฆ่าเธอ
เธอร้องไห้
ลูกรักพ่อขอโทษ
เอลลี่ไม่ได้ร้องไห้แต่เอลลี่ชอบมัน เธอดีใจที่มีคนคอยปกป้องเธอแบบนั้นแล้วเธอก็ดีใจที่ชายคนนั้นถูกลงโทษ และนี่คือจุดที่คุณเริ่มจะเห็นปัญหาแล้วก็ความอร่อยของการจับคู่สองคนนี้ควรจะอยู่ด้วยกันแต่ระวังไว้